กำลังวางแผนเดินทางมาอเมริกาอยู่ใช่ไหมคะ และถ้าคุณเป็นอีกคนหนึ่งที่ใช้วีซ่าท่องเที่ยวมาเยี่ยมแฟน ให้ดูคลิปนี้ค่ะ อย่าเลื่อนผ่าน มันมีประโยชน์กับคุณมากๆ
สวัสดีค่ะ Do It With Waew อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะแววจะเอาเอ่อ การเดินทางของผู้ชมคนหนึ่งนะคะ ที่เดินทางมาอเมริกาในเดือนกุมภาที่ผ่านมา ด้วยวีซ่าท่องเที่ยวและมาหาแฟนค่ะ คุณผู้หญิงคนนี้เขาส่งเรื่องราวมาหาแววแล้วแววได้อ่านแล้ว รู้สึกลุ้นมาตลอดทางเลยนะคะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ก่อนไปดูคลิปนะคะ กดไลค์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปอัปเดตใหม่ๆ ของช่องเรียลแววด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องตมอเมริกาทุกอย่างเกี่ยวกับอเมริกา แล้วก็การใช้ชีวิตที่นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวว่าจะเท้าความก่อนนะคะเอ่อคุณคนนี้คือว่าจะเรียกเขาว่าเอ่อ ไม่เอาคุณเอดีกว่าเรียกเป็นคุณหญิงดีกว่านะคะอ่าจะเรียกชื่อว่าคุณหญิงนะคะ เป็นนามสมมุติ คุณหญิงเนี่ยได้ปรึกษาแววมา เอ่อสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ก่อนที่คุณหญิงเนี่ยจะเดินทางมาอเมริกา คุณหญิงมีวีซ่าท่องเที่ยวนะคะ คุณหญิงเนี่ยเคยเดินทางมาอเมริกาแล้วประมาณสอง สองครั้งนะคะ แต่ว่าก่อนหน้านี้คุณหญิงเดินทางมาช่วงแบบเวลาปกติไม่ได้เป็นช่วงโควิดอะไรนะคะ คุณหญิงกับแฟนเนี่ย รู้จักกันมาหลายปีแล้วค่ะ แต่ว่า คุณหญิงก็เดินทางไปไปกับกับอเมริกาไทยอยู่ แต่คุณหญิงก็ยังไม่แน่ใจว่าช่วงโควิดอะค่ะ คุณหญิงจะเดินทางได้ไหม แล้วจะโดนตม.ส่งกลับหรือเปล่า นี่คุณหญิงก็เป็นกังวลมากนะคะ เลยส่งข้อความมาปรึกษาแววมาพูดคุยมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในที่สุดคุณหญิงก็ ตัดสินใจเดินทางเมื่อเดือนกุมภาที่ผ่านมาญาติอ่านข้อความนะคะ เพราะว่าข้อความที่คุณหญิงส่งมาเนี่ยยาวมากๆเลยค่ะเพื่อนๆเพราะจำไม่ได้ว่าเดี๋ยวถ้าแววเอ่อจำเนี่ยว่ากลัวว่าแววจะพลาดบางจุดไปแล้วแบบมันจะได้ประโยชน์ไม่เต็มที่กับเพื่อนๆที่เข้ามาดูนะคะ คุณหญิงนะคะ ลงสนามบิน เจ เอฟ เค ค่ะ คุณหญิงมาลงที่ เจ เอฟ เค แล้วก็ตม เจ เอฟ เค เลยนะคะ คุณหญิงบอกว่าเมื่อมาถึงตม.ด่านแรกเลยค่ะตม.ก็ถามคุณหญิงว่ามาทำไมนะคะ คุณหญิงก็ตอบไปว่าคุณหญิงมาเที่ยวอ่าคุณหญิงก็ถามก็ถามตม.ว่า คุณหญิงมีเอกสารนะตม.จะเอาไหมก็ยื่นให้นะคะ แต่ว่าตม.ก็ไม่ได้สนใจเอกสารของคุณหญิงเลย แล้วก็ไม่ได้ดูเอกสารเลยค่ะ เอ่อสักพักก็ถามว่ามากี่วัน คุณหญิงก็ตอบว่ามาประมาณสามสิบวัน พักที่ไหน คุณหญิงก็ตอบไปว่าพักที่นี่นะ เป็นบ้านของแฟนเอง คุณหญิงบอกว่า ตอนนั้นนะคุณหญิงไม่อยากโกหกเลยว่า ว่าไม่รู้จักใครที่นี่เพราะรู้สึกว่า มันไม่มั่นใจพอโกหกอะค่ะ คุณหญิงก็เลยบอกตรงๆว่าเนาะมาพักบ้านแฟนนะคะ เพราะคุณหญิงบอกว่าถ้าโกหกอะเขาก็มีข้อมูลการต่อเครื่องบินอยู่แล้วที่จองไว้ไปอีกอีกที่หนึ่งอะนะคะ เพราะคุณหญิงอะบินไปที่นั่นทุกครั้งก็คือไปลงที่นั่นนะคะ คุณหญิงก็กลัวว่าตมตรวจสอบได้อยู่แล้ว เพราะว่าทำไมถึงบินไปที่นั่นบ่อยจัง ถ้าแค่มาเที่ยวอย่างเงี้ย มันก็ไม่น่าเชื่อพอถูกไหมว่า เอ๊ะ เราจะบิน สองสาม ครั้งไปที่เดิมซ้ำๆทำไมอะไรเงี้ย คุณหญิงก็เลยตัดสินใจบอกความจริงกับตมไปนะคะ คุณหญิงบอกว่ารู้มาเลยว่าตมอเมริกาเกลียดคนโกโกหก คุณหญิงก็เลยตัดสินใจบอกความจริง ตมมองหน้าแล้วก็ดูเอกสารคุณหญิงสักพักนะคะ แล้วก็เอาเอกสารอะ สอดไว้ในเล่มพาสปอร์ตแล้วก็ปิด เล่มลง หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็บอกให้คุณหญิงน่ะรอแป๊บหนึ่งนะคะ ให้นะให้รออยู่ตรงนั้น แล้วก็ตมก็ลุกขึ้น ปิดเอ่อ ปิด partition นะคะ ปิดฉากกั้นเอ่อตมใส่ password ล็อกห้องอีกที แล้วตมก็เดินนำหน้าคุณหญิงไป คุณหญิงก็เลยถามว่าฉันต้องเดินตามเธอไปไหมตมก็บอกว่าใช่ให้ตามมา คุณหญิงนะคะ ถูกพาไปอีกห้องหนึ่งใน ในนั้นน่ะมีคนอยู่ประมาณสิบคนได้ ที่นั่งรอกวาดสายตาไปมา น่าจะเป็นคนที่มาไฟเดียวกับคุณหญิงหมดเลย และคุณหญิงก็คือเพชรน้ำหนึ่ง เพ <laughs> ชรน้ำหนึ่งในที่นี้คือคุณหญิงบอกว่า คือเป็นผู้หญิงในห้องนั้นคนเดียวตมก็เอาพาสปอร์ตแล้วก็เอกสารใส่ซองเสียบไว้ที่โต๊ะ รอคิวเรียกสัมภาษณ์อีกรอบ ในนั้นก็จะมีเป็นแบบเคาน์เตอร์เรียงๆกันนะคะ มีประมาณอยู่ห้าเคาน์เตอร์ มีเจ้าหน้าที่สแกน อยู่ประมาณสามท่านนะคะ คุณหญิงใช้คำว่าสแกนกรรมนะคะ เพราะว่าตอนนั้น คือเราไม่แน่ใจว่าว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับเราใช่ไหม คุณหญิงก็ นั่งรอตรงนั้นค่ะ ผ่านไปประมาณสิบนาทีได้ คุณหญิงบอกว่าสิบนาทีเนี่ยเหมือนสิบชั่วโมงเลย แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่อีกคนหนึ่งเดินมาหาคุณหญิงนะคะ แล้วก็บอกให้คุณหญิงมาตรงนี้ เขาก็ถามคำถามคุณหญิงเหมือนเดิมค่ะ มากี่วัน พักที่ไหน แฟนทำงานอะไร แล้วก็ดูเอกสารคุณหญิงอีกรอบ หยิบใบรับรองการทำงานมาถามว่าอันเนี้ยคืออะไร เกี่ยวกับอะไร ประจำอยู่ที่ไหน เพราะว่าคุณหญิงอะ ทำงานอยู่ที่ประเทศไทยใช่ไหมคะ แล้วก็ลางานมาเพื่อมาเยี่ยมแฟนที่นี่ คุณหญิงก็มีใบรับรองการลางานมาด้วยนะคะ ตมก็หยิบใบรับรองงานของคุณหญิงเนี่ยมาถาม มันจะมีอีกใบหนึ่งเอ่อ บอกว่าคุณหญิงอะอยู่นิวยอร์กสามวันนะคะ ตมก็สงสัยว่าทำไมคุณหญิงถึงอยู่นิวยอร์กสามวัน คุณหญิงก็เลยตอบไปว่า ก็ต้องกักตัวต้องอะไรอย่างเงี้ย เตรียมตัวแบบ ก็ใช้เวลา สองสาม วันเพื่อให้มันหายอาการเมา เมาเครื่องเหนื่อยล้าจากการพักนะคะ พอหลังจากสัมภาษณ์เสร็จนะคะ เขาก็สแตมป์ปั้มให้คุณหญิง คุณหญิงดีใจมากค่ะ แล้วก็ เดินออกมานิดหน่อย เดินออกมาอีกนิดนึงก็เจอเจ้าหน้าที่ยื่นเอกสารให้นะคะ เอกสารทั้งหมดก็ ส่งกลับให้คุณหญิง โอเคก็คือในที่สุดอ่ะคุณหญิงอ่ะก็ผ่านตมมาได้ด้วยดี แต่ว่า คุณหญิงก็โดนถูกส่งไปห้องดำนะคะ เพื่อที่จะ รีสแกนอีกครั้งหนึ่ง เอ่อถามคำถามเหมือนเดิมเลยค่ะ คำถามเหมือนเดิม ซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆเหมือนของคุณ เอ ก่อนหน้านี้นะคะ ที่คุณ เอ ติดตมสามชั่วโมง เขาก็ถามคำถามเหมือนกันเดิมๆซ้ำๆซ้ำๆ แต่ถ้าเราอ่ะไม่ได้มีเจตนาไม่ดีหรือว่า ไม่ได้ตั้งใจจะไปโดดวีซ่าหรือว่าไปแอบทำงานนะคะ อันนี้ก็ไม่ต้องกลัวเพราะว่า เรามีหลักฐานเรามีเอกสารเหมือนที่เราเคยเคยพูดในคลิปทุกๆครั้งว่า เตรียมเอกสารไปเยอะๆนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าตมจะขอดูอะไรเราบ้างเหมือนคลิปก่อนหน้านี้ที่เราบอกว่าเอกสารสำคัญทำไมเยอะ เพราะแต่ละคนนะคะจะมีเอกสารที่ต่างกันและตมแต่ละที่จะไม่เหมือนกัน ถ้าคุณ เอ่อเจอตมที่ไม่ขออะไรเลยก็ง่ายสำหรับคุณ แต่ถ้าคุณเจอตมอย่างเงี้ยมันของคุณหญิงเนี่ยเขาเรียกอะไรอ่ะ ถามแล้วถามอีกถามแล้วถามอีกแล้วก็ คุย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 ทุกอย่างคุยเอกสารคุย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 ทุกอย่างจิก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 คำถามเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเรามีเอกสารอ่ะไม่มีอะไรที่จะต้องกลัวเลยก็แค่ยื่นเอกสารให้เขา มันมันจะทำให้ง่ายกับเพื่อนๆด้วยไม่ต้องอธิบายหรือว่า พิสูจน์หรือพิสูจอะไรเยอะแยะนะคะ ก็แค่มีเอกสารเป็นตัวยืนยันแล้วว่าเนี่ยเราเป็นอย่างนี้นะ ฉันทำอันนี้นะอ่ะ ส่วน ข้อเสนอแนะนะคะสำหรับ รีวิวของคุณหญิงเนี่ยแววอยากจะเสนอแนะเรื่องหนึ่ง เหมือนที่คุณหญิงบอกอะค่ะว่า อย่าโกหก จริงๆการโกหกอะมัน มันเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำอยู่แล้ว เพราะว่า เราเราโกหกบางทีอ่ะเราเราเองอ่ะเราจะรู้สึกไม่มั่นใจ ว่าเออพอเราโกหกไปอย่างเงี้ยค่ะ แล้วถ้าโดนถามซ้ำๆเหมือนของคุณหญิงอย่างเงี้ยเหมือนของคุณเอเหมือนกัน ถ้าเราโกหกอ่ะ เราจะจำคำตอบนั้นไม่ได้แล้วเราจะตอบวนไปวนมา งงๆทำให้ตมรู้สึกว่าเราโกหก อันนี้ก็ไม่สมควรทำนะคะ แล้วก็ของคุณหญิงเนี่ยคือคุณหญิงเคยเดินทางมาแล้วประมาณสองครั้งนะคะ ประมาณสองครั้งคุณหญิงมีประวัติดี บินไปกลับถูกต้องตลอดนะคะ ครั้งนี้ถึงแม้ว่าคุณหญิงจะใช้วีซ่าท่องเที่ยวไปหาแฟนแต่ คุณหญิงก็มีประวัติมี background อยู่แล้วนะคะทำให้ตมเชื่อมั่นว่าเออคุณหญิงมาไม่ได้มีเจตนาไม่ดีนะคะสำหรับเพื่อนๆหลายคนที่เดินทางครั้งแรกว่าอยากจะบอกว่าการเดินทางครั้งแรกเนี่ยค่อนข้างเสี่ยงมาก แล้วตมจะค่อนข้างจี้สำหรับ คนที่เดินทางครั้งแรกนะคะ ถ้าคุณ มีแฟนหรือมาเยี่ยมแฟนนะคะ แล้วไม่เคยเจอแฟนอ่ะ ก็ให้เตรียมตัวมาดีๆนะคะ ก่อนที่คุณจะบินมาหาแฟนเราฝากเอาไว้ด้วย
หากคลิปนี้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ไปให้คนที่คุณรักด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บาย เจอกันใหม่คลิปหน้า